สวัสดีครับ มีรถสวยๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ MTX นะครับ MTX เครื่องเดิมครับโครงเดิม รถมีเล่มนะครับ รถมีเล่มอย่างเดียว น่าใช้ครับ เครื่องแรงครับ เครื่องเกียร์ใช้งานปกตินะครับ รถมีเล่มนะฮะ รถใช้งานได้ ครับน่าใช้ครับ เครื่องไม่ดังนะครับ การไม่ดังครับ รถน่าใช้ครับ น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ นี่นะฮะ รีวิวรวมๆเลยนะครับ นี่นะครับ รถน่าใช้นะครับ ศูนย์แปดเก้าครับ สี่เจ็ดเก้า หนึ่งหกแปดสี่ครับ พงลำลูกกานะครับ รถอยู่ลำลูกกาคลองห้านะครับ น่าใช้นะครับ รถมีเล่มนะครับ รถมีเล่ม ราคาเดี๋ยวจะลงไว้ด้านล่างนะครับ ใส่ปั้นใส่ลุยไม่ควรพลาดนะครับ เดี๋ยวจะไปกลับรถข้างหน้ามานะครับ มาแล้ว นี่นะครับ เครื่องเกียร์ใช้งานได้ดีครับ นี่นะครับ รถสวยๆเลยครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะน่าใช้ครับดูนะ ดอกยางเต็มๆเลยครับ ยางเต็มๆล้นๆน่าใช้ครับ Honda MTX นี่นะฮะเครื่อง แรงครับ สายโดดไม่ควรพลาดนะครับ นี่นะฮะศูนย์แปดเก้าครับ สี่เจ็ดเก้า หนึ่งหกแปดสี่ครับ ตรงลำลูกกาครับ โอ้ดอกสวยมากครับยาง ยางดอกสวยครับ ยางใหม่ๆเลยครับ ยางใหม่เลยนะฮะ นี่นะครับ ลูกผสมถัง เอาตัวลูกผสมถังนะครับ นะฮะ น่าใช้นะครับ ศูนย์แปดเก้า สี่เจ็ดเก้า หนึ่งหกแปดสี่ครับ พงลำลูกกานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ